เลิกคิดถึงคนพวกนั้นนะครับ ผมรู้สึกแย่ถ้าคุณเครียดแบบนี้ผมเห็นน้ำตาคุณแล้วเครียดมาก ผมรู้ว่าผมพูดอะไรซ้ำๆแต่จริงนะครับ อย่าเลยผมพูดจริง เพราะถ้าคุณเลิกคิดถึงคนพวกนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกดี มันจะดีกับเรานะ โอเคนะปีตา โอ้ถ้าอยากจะคิดถึงใครเนี่ย คิดถึงผมแทนนะ คิดถึงเรา อนาคตของเรานะครับ
ขอตัวนะคะ
อ๋อ มีอะไรนะครับ
พริตวีคะ ฉันยัง ไม่มีอารมณ์คุยอะไรทั้งนั้นในตอนนี้ ฉันจะคิดถึงอนาคตเราได้ยังไงกันล่ะคะไว้คุยกัน เรื่องนี้กันทีหลังจะได้หรือเปล่าคะพริตวี ขอฉันอยู่คนเดียวสักพักก่อนเถอะนะคะ ฉันต้องการให้คนที่จะแต่งงานกับฉันเข้าใจฉันด้วยนะคะฉันอยากจะให้คุณเข้าใจ ว่าฉันน่ะแคร์บ้านลูตรามากแค่ไหน ฉันอยากจะให้คุณเข้าใจค่ะ ว่าตอนนี้ฉันเอง ก็อยากที่จะอยู่คนเดียวด้วยเหมือนกันต้องการพื้นที่ส่วนตัว เอาไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะคะ
โอเคโอเค ผมไปก็ได้ผมจะฟังคุณเพราะผมเชื่อใจคุณโอเค คืออย่าร้องนะอย่าร้องนะครับอย่าห่วงนะ นั่งก่อนนะผมไปก่อนละ
ลิขิตรักสายสัมพันธ์2จันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่ง.